สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม สินค้าหลุดจำนำคือสินค้าที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว บางชิ้นสภาพดี บางชิ้นมี defect บ้าง เราจำหน่ายสินค้าตามสภาพในราคาสุทธิ รับประกันสเปคทุกชิ้น ตกสเปคคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ได้รับเปลี่ยนแบบหรือขายคืนค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้าหลุดจำนำทั้งหมด เก้า รายการ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ชิ้นแรกเป็นแหวนทับทิม ล้อมเพชร เรือนทอง เก้าเค หนัก แปดจุดสี่ กรัม ประดับเพชรบาเกต สอง เม็ด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ กะรัต และเพชรกลม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เม็ด หนึ่งจุดสองสี่ กะรัต ทับทิมแอฟริกา ประมาณ หก กะรัต หน้าแหวน หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดห้า เซน แหวนเบอร์ ห้าเจ็ดจุดห้า ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ setting สวยค่ะ โดยการนำเพชรมาล้อมแล้วประดับบ่าข้างลงมาเป็นเพชรสามแถว ส่วนตัวเรือนใต้ฐานพลอยก็มีการประดับเพชรลงมาด้วยค่ะ โดยการนำเพชรบาเกตเม็ดละห้าตังค์ประดับสองเม็ด ถือว่าเป็นงาน setting ที่มีความละเอียด เพชรที่ฝังด้านข้างตัวเรือนก็ฝังลงมาสองแถวค่ะ สามารถมองในแนวข้างและแนวหน้าก็สามารถเห็นเพชรได้ค่ะ สินค้าวันนี้มีแหวนทับทิมหลายวง หากคุณลูกค้าต้องการทราบแหล่งที่มาสามารถเซอร์พลอยได้ ค่าใช้จ่าย หกร้อย บาทต่อหนึ่งใบเซอร์ค่ะ แหวนทับทิมล้อมเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก ห้า กรัม ล้อมเพชรเม็ดละ หก ตัง สิบสี่ เม็ด รวม ศูนย์จุดแปดสี่ กะรัต ทับทิมหลังเบี้ยเนื้อแก้วประมาณ ห้า กะรัต หน้าแหวนกว้าง หนึ่งจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เซน แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา สองหมื่นหกพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานทับทิมหลังเบี้ยเนื้อแก้วค่ะ ผิวหน้าทับทิมมีตำหนิการใช้งานเล็กน้อย setting งานเป็นงานสไตล์เรียบหรู งานสไตล์นี้สามารถใส่ติดนิ้ว ใส่ออกงาน หรือใช้ได้ในหลายๆโอกาสค่ะ งานชิ้นนี้เพชรสวยค่ะ แหวนทับทิมพม่า เจีย Emerald Cut ล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามจุดหนึ่ง กรัม ล้อมเพชรเม็ดละ หนึ่ง ตัง สิบสอง เม็ด และเม็ดละ สอง ตัง สิบสอง เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดสามหก กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง ศูนย์จุดเก้า คูณ หนึ่งจุดหนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท งานชิ้นนี้มีความโดดเด่นในดีไซน์ โดยทับทิมที่ใช้เจียระไนแบบ Emerald Cut เป็นงานที่เพชรสวยค่ะ แต่ผิวหน้าทับทิมมีตำหนิตามภาพที่เรานำเสนอค่ะ แหวนทับทิมพม่าประดับเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก แปดจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชร สี่สิบ เม็ด รวม ศูนย์จุดเก้าศูนย์ กะรัต ทับทิมพม่าประมาณ ศูนย์จุดห้าศูนย์ กะรัต หน้าแหวนสูง หนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าห้า ราคา สามหมื่น บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ setting ดูน่ารักค่ะ โดยการประดับทับทิมเม็ดเล็กๆตรงกลางและทำบ่าข้างฝังแบบจิกไข่ปลาสองแนว แนวด้านหน้าและแนวด้านข้าง เป็นงานสไตล์เท่ๆ ใส่ประดับนิ้วได้ในทุกโอกาสค่ะ แหวนไพลินประดับเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สี่จุดสี่ กรัม ประดับเพชร สี่สิบแปด เม็ด รวม หนึ่งจุดศูนย์แปด กะรัต หน้าแหวนสูง ศูนย์จุดเก้า เซน แหวนเบอร์ ห้าหก ราคา สามหมื่น บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เพชรสวยและเพชรเยอะค่ะ ไพลินก็สีน้ำเงินสดใส เล่นไฟดีทุกเม็ด เมื่อใส่ประดับขึ้นมาจะดูเต็มหน้านิ้วค่ะ สินค้าของทางร้านทุกชิ้น หากคุณลูกค้าใช้งานแล้ว ต้องการปรับขนาดหรือขยายไซส์ ทางร้านยินดีบริการหลังการขายค่ะ แหวนเพชรวงกลมสองชั้น เรือนทอง เก้าสิบ หนัก หกจุดแปด กรัม ประดับเพชร หกสิบสาม เม็ด รวม หนึ่งจุดเจ็ดแปด กะรัต เพชรเม็ดกลาง สิบสี่ ตัง หน้าแหวนเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดเก้า เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบหนึ่งจุดห้า ราคา สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ใส่ประดับขึ้นมาแล้วดูเพชรเยอะเต็มหน้านิ้วค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางเกือบสองเซน เป็นงานที่ใส่ขึ้นมาแล้วแสดงความเป็นตัวตน เป็นเอกลักษณ์ของผู้สวมใส่ค่ะ เหมาะกับผู้ที่ไม่ชอบงานเล็กๆ ชอบงานใหญ่ๆที่ใส่ขึ้นมาแล้วโดดเด่นสะดุดตา เพิ่มความภูมิฐานให้แก่ผู้สวมใส่ค่ะ แหวนหยกล้อมเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก เจ็ดจุดสอง กรัม ล้อมเพชรเม็ดละห้าตัง สิบหก เม็ด และบริวารบ่าข้าง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร หนึ่งจุดหกสอง กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง หนึ่งจุดหก คูณ หนึ่งจุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบหนึ่ง ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท งานชิ้นนี้หยกมาในสภาพดี ไม่มีรอยบิ่น รอยร้าวหรือลานค่ะ ส่วนเพชรที่คัดมาล้อมก็เป็นเพชรที่ขาวและเล่นไฟดี การประดับบ่าข้างด้วยเพชรแบบแน่นๆ ทำให้ชิ้นงานนี้ดูมีความโอ่อ่า เมื่อใส่ประดับขึ้นมาจะเพิ่มความสง่างาม ความภูมิฐานของผู้สวมใส่ค่ะ แหวนมาค่อนข้างเล็กเพิ่มขนาดไซส์ละ สองร้อย บาทค่ะ ชิ้นสุดท้ายเป็นแหวนเพชรทรงกลมประดับบุษราคัม เรือนทอง เก้าสิบ หนัก แปดจุดสอง กรัม ประดับเพชรเม็ดละ สอง ตังและ สาม ตัง ทั้งหมด สามสิบเอ็ด เม็ด รวม ศูนย์จุดแปดสี่ กะรัต ชิ้นงานเส้นผ่าศูนย์กลาง สอง เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา สามหมื่นสองพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์ที่สวยค่ะ โดยการนำบุษราคัมมาประดับตรงกลางคั่นกับเพชร เป็นชิ้นงานที่ดูหน้ากว้างเมื่อใส่ประดับขึ้นมาบนนิ้วแล้ว สวยสะดุดตาด้วยการเล่นไฟของบุษราคัมและเพชรค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ